วันนี้จะพาเพื่อนๆมา test นะครับบังลม125บังลม125นะครับ ช่วงล่างสุดนะครับหน้า230หลัง TS 2ล้อนะครับของเทพบัวใหญ่นะครับเบอร์5นะครับไปติดตามกันเลยครับ
เกียร์เวียบเกียร์เวียบ พี่เลือกขายาวพอดีกับรถเลยล่ะ โอ้ตัดมือเนาะแก้ว <coughs> แก้ว พลิกดูพลิกรถดู เอ้ยขายาวอ่ะ ขึ้นนี่ขึ้นนี่สูงสูง เลือกขึ้นบางสูงสูงได้ป่ะเนี่ยบางเนี่ยเนี่ย ขึ้นบางเนี่ยสูงสูงได้ป่ะ บ่วนอีกรอบนึง <laughs> ขึ้นบางเนี่ย เนี่ย โอ้โชคหนาไหม นั่นแก้วขึ้นสั้นๆนี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ <laughs> นี่ โชว์สมรรถนะรถดู นั่นแหละตรง ตรงประเด็นเลยนั่นแหละ <laughs> ตัดมือแก้วเลยเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ ผ่านไหมครับผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
แก
โอ้สุดยอด
เดี๋ยว เอา